Test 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 นะครับ ก็เขียนเพิ่มนะครับ วิธีการทำงานก็จะง่ายนะครับ พอเอาไฟล์ exe ไปรันนะครับ เสียบกล้อง webcam ก็สามารถทำงานได้นะครับ ก็ โอเคนะครับ เสียบกล้อง webcam เข้าไปนะครับ ตั้งระยะ webcam ให้ได้กรอบที่เรากำหนดนะครับ ก็จะได้ให้เห็นแบบนี้นะครับ ให้เห็นแบบนี้ ชุดกระดาษคำตอบ T เนี่ยผมตั้งชื่อว่า test นะครับสามสิบข้อ นะครับ ข้างๆเนี่ยมันจะมีตัว I นะครับ ตัว I ตัว E ตัว S ตัว P ตัว Q นะ Q คือออกนะครับ P คือเก็บภาพนะครับ S นั่นคือประมวลผลนะครับ I นี่คือสร้างสร้างกรอบนะครับ สร้างกระดาษคำตอบมากันเถอะนะครับ E ก็คือเป็นการเก็บกระดาษคำตอบ
ตอนที่ว่าคือเรา
นะครับ เราก็เห็นพอเห็นภาพแบบนี้ชัดเจนแล้วนะครับเห็นทุกข้อแล้ว แสงต้องพอนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเมาส์เนี่ยมาคลิกให้เป็นกรอบสีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมกรอบให้ดู สมมติว่าอันนี้คือคำตอบนะครับ เราจะกดตัว I นะครับทำการลากกรอบ นะครับเราก็ลาก
เทวิน
หนึ่ง
กลับไปซะ ไม่เช่นนั้นพวกเจ้าจะกลายเป็นเถ้าธุลี
สอง
หากเป็นเช่นนั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดทุกคน
สาม นะครับ
ไม่มีใครกล้าห้ามข้าไม่ให้พาตัวปารวตีกลับไปได้
ตอนนี้ผม โทสะคือไฟที่เผาผลาญตัวพวกเรากันเองและเรื่องนี้ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทวีตรงหน้านี้ เห็นทีครั้งนี้เราจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนแล้ว
หากนางควบคุมความโกรธของนางได้ศัตรูจะถูกทำลาย การควบคุมตนเองเป็นหน้าที่ และบททดสอบของเจ้านะกาลี
จำเอาไว้ ข้าหนูเอาเชิญ ควบคุม
อ่ะนะครับ พอลากครบแล้ว กดตัว E นะครับกดตัว E
ปารวตีควบคุมตัวเองได้แล้วนะนารายณ์
ปุ๊บระบบจะทำการเก็บลองกดตัว S
คงถึงเวลาของข้าเดินกลับมาหา
นะครับ Superman นะครับ มันจะทำการ process นะครับ
ยัง
ก็จะเปลี่ยนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็จะทำการนับหนึ่งถึงสามสิบ
ข้ายังมีสัญญากับปารวตี
ก็แสดงว่า สามสิบ ข้อ
นางไม่
นะครับ อันนี้คือ
ข้าก็ไป
คืออันทีนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม print นะครับ มันก็จะทำการเก็บภาพนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เก็บคำตอบไว้
เกิดอะไรขึ้น
นะครับ ถ้าถ้าเราเอากระดาษคำตอบนะครับผมจะลองใส่นะครับดูที่หัวกระดาษ
เหตุใดคารวะผู้นี้ จึงได้มีความรู้สึกผูกพัน
หัวกระดาษผมใช้เอสามสิบ
และลึกแบบนี้
นะครับเราก็ดูนะครับพอวางปุ๊บมันก็ประมวลผลเลยนะครับแสงมีผล
หวังว่าข้าจะไม่รบกวนท่านแล้ว
นะครับ เราดูกวาดสายตาดูที่กรอบแล้วกันนะครับดูที่กรอบสีเขียวที่มีกากบาทอยู่
ข้าถูกนางเรียกแล้วนาง
มัน จะประมวลผลออกมานะครับสมมติผมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับดูที่ เอ สามสิบ นะครับตอนนี้ผมใช้สีแดง ประมวลผลอ่านะครับมันจะก็จะมีแบบกระพริบเห็นที่เบอร์ยี่สิบสี่มันจะกระพริบนะครับเราก็มาตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้เราต้องขยับนะครับเราต้องทำฐานให้ให้ดีให้แน่นนะครับ ไม่ให้มันผิดปกติอันนี้แสงน่าจะเป็นที่แสง นะครับอ่านะครับ แสงมีผลเลยนะครับแสงมีผลมากนะครับ อันนี้ลองใหม่นะครับถ้าอันนี้ใช้เป็นดินสอบ้าง นะครับดินสออันนี้
ผลิตภัณฑ์คุณภาพ
อันนี้น่าจะถูกแค่
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
อันเดียว สองอัน มีเบอร์สามสิบ
Facebook Anniversary
แต่ว่าจางมาก นะครับตรงนี้
TikTok Anniversary
นะเห็นไหม
Line at anniversary shop โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด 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 หรือสแกนคิว
ส่วนอันนี้
อาร์
นะครับ
ที่ขึ้นที่หน้าจอ
อันนี้ A อันนี้คือปากกาสีน้ำเงิน นะครับ นะครับก็ อันนี้ได้หกนะครับประมวลผลอ่านะครับ
ภารกิจวันนี้ พาตัวเองแดนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ก็ เอาไปลองใช้งานดูนะครับก็ ผิดพลาดประการใดก็ก็ค่อยแจ้งเข้ามาแล้วกันนะครับอันนี้มันมี ตัวหัวกระดาษแบบที่กาได้เพื่อให้รู้เลขที่ได้เลยถ้ามีถ้าเรารู้เลขที่รู้วิชาเนี่ยเราจะจับขึ้น Google Sheet ได้นะครับหรือออก Excel ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มาเขียนเข้าไปแล้วประมวลผลเลยอันนี้อันนี้ก็ทำได้นะนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบ mini demo แบบ สุดๆแล้วนะครับ ก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับจะให้พัฒนาไปแนวไหนค่อยแจ้งมานะครับ